ฉะนั้นขอเจริญพรต่อไปว่า ผู้ที่จะสร้างความดีนี้ทำยาก แต่ไม่ยากสำหรับผู้มีศรัทธาตั้งใจ ความตั้งใจสำคัญมากคำคมของคนโบราณที่พูดไว้อาตมาจำมานานแล้วไม่มีอะไรจะยากในโลก ถ้าเราพยายามต้องสำเร็จ ไม่มีอะไรจะลำบากในโลก ไม่มีอะไรจะยาก ถ้าเราพยายามทุกอย่างต้องสำเร็จ ไม่มีอุปสรรคใดๆในโลกถ้าใจเราสู้ ต่อสู้ไปไม่พัก รับรอง ต้องสำเร็จอุปสรรคไม่มีด้วยสำคัญใจไม่สู้ ใจไม่สู้ แล้วปฏิบัติยังไงได้ ใจไม่สู้เลิกการ เพราะทางโลกก็ไม่สำเร็จทางธรรมก็ไม่สำเร็จก็เป็นคนบุรุษโคมลอย ลอยไปลอยมาว่างเปล่าในทุนบุญกุศลไม่มีบุญไม่มีกุศลแต่ประการใดมีความหมายอย่างนั้น ถ้าหากว่าสิ่งทั้งหลายใจสู้ และก็พยายามอย่างยิ่งทุกสิ่งต้องสำเร็จ ไม่มีอะไรจะยากในโลกถ้าเราพยายามวิริเยนะทุกขมัจเจติบุคคลล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร อุปสรรคมีมากถ้าเราใจเราสู้ ถ้าใจสู้ต้องสำเร็จไม่ว่าเหตุผลประการใดแต่จะถามญาติโยมในที่ประชุมสู้ไหม ใจสู้หรือเปล่าไม่สู้ก็ไม่สำเร็จมีอุปสรรคขัดขวางมากมาย และไม่สามารถจะแก้ปัญหาชีวิตให้เป็นเปลาะๆออกไปได้เลยก็ติดบ่วงห่วงมาร อยู่ในสันดานตนอนุสัยก็นอนเนื่องในสันดานเอาดีไม่ได้อยู่ตรงนี้ จุดนี้เป็นจุดสำคัญบางคนไม่ได้เคยคิดข้อนี้เลยคนเราถึงขี้เกียจกันมากมายนี่แหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลายชอบของฟรี ของดีจึงไม่ได้ มีที่ไหนล่ะมันต้องแลกเปลี่ยน สร้างบุญกุศลต้องเอาจิตใจเข้าไปแลกสร้างกุศลคติธรรม อดทนนี่เป็นการแลก และฝึกให้ดีมีปัญญาต้องอดทน ต่อสู้ไม่พักดังกล่าวแล้ว นี่จึงสำเร็จพบของจริงดังที่กล่าวทุกประการแต่เราไม่สู้ จิตใจไม่อดทนไม่ต้องไปปฏิบัติทั้งโลกทั้งธรรม กิจกรรมก็ดีไม่ได้ด้วยจิตใจก็หลักละหลวม เลาะแหละเดี๋ยวอย่างนั้นละเดี๋ยวอย่างนี้นะเหมือนพ่อค้าแม่ค้าขายของในอย่าง ขายของนี้ขาดทุนเลิก หยิบอย่างโน้นขาดทุนเลิกหยิบอย่างโน้นขาดทุนเลิก แต่คนที่มีคุณธรรมหยิบแล้วขาดทุนแก้ตัวใหม่เอาอย่างนั้นแหละ พยายามสร้างพยายามทำหนักเข้าก็มีกิจกรรมดีกำไรก็เกิดขึ้นมา จากการต่อสู้ของเราไม่ใช่ทำอะไรจับจด ทำอะไรละหลวมคนที่ทำจับจดและคนไม่สู้งาน คนไม่มีผลงานคนไม่มีอุดมการณ์ไม่มีอุดมคติเพราะขาดสติสัมปชัญญะขาดตัวธรรมะตัวนี้ขาดคุณธรรมวิธีทำอย่างไรจึงจะเห็นผล ขอเสนอแนะท่านสาธุชนในที่ประชุมว่าหนึ่ง ต้องสู้ หนึ่งอะไรเอ่ย ได้แก่ลำลึกชาติ สอง รู้กฎแห่งกรรมทำบาปทำบุญอะไรมา สร้างความชั่วไว้ในใจเต็มเป๋าเต็มกระเป๋าจะรู้ได้ จะต้องรับกรรมและการที่สามเกิดปัญหาขึ้นจะแก้ได้ ในปัจจุบันที่เกิดขึ้นอย่างนั้น สามอย่างนี้อาจจะมาว่าเหลือกินเหลือใช้วิธีปฏิบัติทำอย่างไรขอเสนอแนะต่อไปให้เจริญสติปัฏฐานสี่ ถึงจะมีสติทุกอิริยาบถ เจริญสติปัฏฐานสี่นี่ก็ได้แก่ศีลสมาธิปัญญานั่นเอง เรามีสติทุกอิริยาบถเช่นกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน กายมีสติอยู่ที่กายกายยังไง มีสติครบ กายจะยืนก็มีสติจะเดินก็มีสติมีสี่อิริยาบถ ทุกอย่างมีสี่อิริยาบถหมด ถึงจะเข้าครบโดยสติปัฏฐานสี่ยืน ทำได้เดินทำได้ นั่งทำได้นอนทำได้ให้มีสติทั้งสี่อิริยาบถเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานนี่สิถึงจะพบค้นพบตรงนี้ ธรรมะยืนหนอห้าครั้ง ตั้งแต่เกสาโลมานะคะทันตาตะโจเบื้องบนตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาเบื้องต่ำปลายเท้าปลายปลายเท้าขึ้นมาเบื้องบนตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาเบื้องต่ำตั้งปลาย ข้างบนลงไป ตั้งศีรษะลงไปปลายเท้า ยืน หยุดพักที่สะดือหายใจให้ยาวๆ คนเราเนี่ยมีธรรมะคุณวิเศษเกิดขึ้นจะหายใจยาวๆหายใจอารมณ์เสมอต้นเสมอปลายคนนั้นจะพบธรรมะ คนหายใจสั้นๆไม่เท่ากันจะไม่พบธรรมะที่แท้จริง พบแต่สิ่งที่ไร้สาระสิ่งที่เข้าข้างตัวเองทั้งนั้น คนหายใจยาวๆส่วนใหญ่อารมณ์ดี จิตใจเยือกเย็นเป็นบัณฑิตในตัวเองเป็นบัณฑิตในตัวเองหายใจยาวๆ คนเราเนี่ยหายใจมันขัดข้องมันจึงเกิดโลภะอย่างหนึ่งเกิดโทสะอย่างหนึ่งเกิดโมหะอย่างหนึ่งเกิดจากลมหายใจนะ ลมหายใจหายใจยาวๆปกติ มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจแล้วรับรองได้เลยว่าคุณนั้นมีศีล จะไม่มีปัญหาอื่นเลย จะเกิดขึ้นกับตัวเอง ในอย่างนี้เรียกอริบทสี่ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนี่บอกเหตุการณ์ให้ทำ เป็นกิจกรรมที่แก้ได้ กายทั้งหมดยืน กำหนดศีรษะลงปลายเท้าอาตมาเนี่ยทำมาหลายอย่างมโนยิทธิก็ทำธรรมกายก็ทำ ทำหลายอย่างเพ่งกสิณก็ทำจากสกุลอริยะคุณาทาน เขาสวนกวางบำเพ็ญจิตภาวนาที่จังหวัดขอนแก่น ตลอดมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว ก็ทำทุกอย่างไปเจอพระในป่าขึ้นมาหลวงพ่อในป่าบอกว่าเออ ได้สติไหมสติปัฏฐานสี่สอบได้ไหมนักธรรมตรี บอกสอบได้แล้วครับเออทำได้ไหมนะ ทำไม่ได้จึงต้องมาแสวงหาต่อไป จึงจะรู้เหตุการณ์ขึ้นมาในวาระจิต ไอ้ยืนหนอห้าครั้งนี่ราคาหลายแสน ขอฝากญาติโยมไปด้วย นี่จุดนี้ อาตมาก็จะทำถึงขั้นได้ผลดีก็ต้องสิบปี สะสมหน่วยกิตมีสติสัมปชัญญะไว้จึงพบของจริง นี่เราก็ต้องอดทนจึงพบของจริง ยืนหนอห้าครั้ง ยืนไปถึงสะดือหยุดหายใจยาวๆแล้วต่อว่าหนอลงไปปลายเท้า รับรู้อารมณ์ได้แด่ อารมณ์ดีเกิดขึ้น อ่านออกบอกได้ใช้เป็นแล้วดูคนอื่นทำไมจะไม่รู้ วาระจิตแล้วก็เกิดขึ้นโดยวิธีนี้เป็นต้น วาระจิตก็เกิดขึ้นรู้รู้จิตใจของคนอื่นได้ ว่าคนนี้เป็นอย่างไร ดูคนก็ต้องดูที่หน้า ส่งกระแสจิตจากอุณโลมตาทั้งสองข้าง ไปที่คนโน้น แล้วก็กำหนดวิธีง่ายๆโดยไม่ยากเลยนี่วิธีปฏิบัติ ที่ทำได้ ยืน หนอห้าครั้ง ทำได้รู้อารมณ์ของเราอ่านตัวออกบอกตัวได้ใช้ตัวเป็นเห็นตัวตายคลายทิฏฐิได้แล้ว ก็ดูอ่านคนอื่นออกพอคนเดินมาแล้วเราก็กำหนดว่าเห็นหนอ เห็นหนอถ้าทำได้ไม่ต้องกำหนดจิตมันปลารภเอง ธรรมวิเศษเกิดมาใดไม่ต้องกำหนดไม่ต้องภาวนาเพราะตัวภาวนาเป็นส่วนเกินแล้ว มันอยู่ตรงนี้ถ้าเรากำหนดได้เห็นคนเดินมาไอ้คอมพิวเตอร์จะตีออกมาทันทีคนนี้นิสัยไม่ดี คนนี้นิสัยเป็นยังไงจะคบได้สมาคมได้ไหมมันมีประโยชน์ในทางโลกด้วย สำหรับพื้นฐานข้อปฏิบัติเบื้องต้นของชาวพุทธ พระพุทธเจ้าไม่งั้นจะไม่สอนแต่สอนให้แก้ปัญหาไม่ใช่สร้างปัญหาแต่เราเกิดไปสร้างปัญหากันตุงนางตุงแท่งหมด แก้ปัญหาไม่ได้ทำ นี่นะพระเจ้าสอนเป็นการแก้ปัญหาไม่ใช่สร้างปัญหาให้ยุ่งยาก ทำความยุ่งให้หายไปสะสางให้มันละเอียดให้มันมีความระเบียบเพียบพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญาก็เกิดขึ้นอย่างนี้ เราดูคนก็เกิดขึ้น รู้นิสัยเป็นประการใดรู้แจ้งแก่ใจของเราเองอย่างนี้คอมพิวเตอร์มันจะตีออกมาเพราะเรามีข้อมูลครบแล้ว สติสัมปชัญญะเป็นข้อมูลปกติดีป้อนเข้าไปออกมาสู่ความถูกต้อง อย่างนั้นเป็นการถูกต้องแล้ว นี่อย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นการยืนหายใจยาวๆนอกเหนือจากนั้นเราวิธีแก้ไข ได้ปัจจุบัน นี่อดีตอย่ามาลื้อฟื้นเรื่องอื่นจะคิดปัจจุบันเอาให้ได้คือขณะนี้เดี๋ยวนี้ ทำให้ได้หายใจยาวๆ หายใจยาวๆบริกรรมได้ไหมไม่ต้องก็ได้หายใจแล้วมีสติตามลมหายใจไป ไอ้ตัวบริกรรมเนี่ยเป็นการฝึก ต้องการให้สติระลึกอยู่เสมอ และให้รู้ตัวคือสัมปชัญญะรู้ลมหายใจของตนเอง อารมณ์เนี่ยคือได้แก่ลมหายใจนั่นเอง เป็นธรรมชาติของจิตต้องคิดอ่านอารมณ์รับรู้อารมณ์ไว้ได้ที่จิตเกิดที่ไหนปัญหาต่อไปว่าเกิดอายตนะ ตาเห็นรูปเกิดจิตหูยินเสียงเกิดจิตจมูกได้กลิ่นเกิดจิตลิ้นรับรสเกิดจิตกายสัมผัสร้อนหนาวเกิดจิต เกิดขึ้นมาแล้วอะไรขึ้นมา อะไรจะตามกิเลสตามจิตมันชอบอาหารกิเลสชอบไหมชอบเป็นโลภะ ไม่พอใจหน่อยเดียวเป็นโทสะ ขาดสติสัมปชัญญะกลายเป็นคนโมหะขาดสติปัญญาไปอยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้ฝึกจิตในเบื้องต้นของคนที่จะต้องแสวงหาธรรม ต้องใช้สติควบคุมถ้าเราไม่บริกรรมนะจะไม่มีองค์ภาวนาภาวนานี้บริกรรมให้มันผุดขึ้นมาเองให้เกิดเองโดยสภาวะของมันไม่ใช่ไปหามาได้หรือไปแส่มาให้มันเกิดเองเรียกว่าองค์ภาวนาอย่างนี้จึงต้องกำหนดจิต ใช้สติตลอดรายการไม่ว่างเว้นจากสติสัมปชัญญะแต่ประการใด ก็กำหนดอย่างนี้วิธีพัฒนาจิต ขอเสนอแนะว่าต้องพัฒนาจิตที่ตัวเราจิตเกิดที่ไหน คำถามก็เกิดขึ้นอ๋อจิตที่เป็นธรรมชาติต้องคิดอ่านอารมณ์รับรู้อารมณ์ไม่ได้เป็นเวลานานเหมือนเทปบันทึกเสียง เหมือนเทปบันทึกเสียง มันก็เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาแล้วกำหนดยังไง การแก้ปัญหา ไอ้จิตนี่มันชอบกิเลสคือความเศร้าหมองใจนี่ชอบนัก ไอ้การที่จะทำให้จิตใจใจสะอาดบริสุทธิ์นี่ไม่ค่อยชอบ จิตมันไม่ชอบจิตมันชอบสบายก็เข้าหลักนี่ว่า โบราณท่านกล่าวไว้คนที่สร้างความดีชอบลงทุนความลำบากได้คนที่ชอบสร้างความชั่วชอบลงทุนความสบายหมายเหตุท้ายไว้ได้เลย คนที่ชอบสบายกินสบายนอนสบายไม่เอางานเอาการคนนั้นกำลังสร้างความชั่วแล้ว คนที่ สร้างความดีนั้นเขาชอบลงทุนความสบายได้ ลงทุนความลำบากได้ ถ้าคนไหนลงทุนความลำบากได้อดทน ต่อสู้ต่อไปเป็นตายร้ายดีข้าพเจ้าไม่กลัวตาย คนที่กลัวตายคนไม่รักตัวคนที่รักตัวต้องไม่กลัวตายเป็นยังไงร้ายดีก็ต้องทนต่อไป นี่เลือดเลือดเนื้อจะเหือดแห้ง เหมือนอุทานวาจาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่สำเร็จสัมโพธิญาณ ข้าพเจ้าอยู่บนหญ้ากุจะแปดกรรมของพราหมณ์ที่มาถวายนั้น คือมรรคแปดข้าพเจ้าจะอดทน ข้าพเจ้าเลือดเนื้อเหือดแห้งไปก็ตาม ข้าพเจ้ายอมตายทุนยากกุจะณบัดนี้สำเร็จในวันนั้นเลยคือวิสาขบูชาแต่ทั้งหลายเห็นไหมนี่อุทานวาจาพระเจ้า บางคนเนี่ยเมื่อยหน่อยเลิกเลย ไม่เอาแล้วจะไม่รู้กฎแห่งกรรมเนี่ย ขอฝากไว้ด้วย เดินจงกรมแล้วก็นั่ง เดินทำไมหรือ เพื่อออกกำลังกายกำลังจิตใช้สติปัญญาในการเดิน ต้องการฝึกให้จิตดี ต้องการให้ฝึกให้จิตให้คุ้นเคยกับสติสัมปชัญญะก้าวไปทางไหนนี่ช้าเพื่อไวเสียเพื่อได้ ช้าไว้ช้าไว้พอช้า จะได้พระเล่มงาม คือจะได้มีความคิดทัน ถ้าทำเร็วด่วนได้ใครไม่ใครดีมันคิดไม่ทัน มันออกมาไม่ทันจึงจะพลาดได้ง่าย จึงต้องคิดช้าๆและเดินช้าๆเป็นการฝึกถ้าเราฝึกได้ดีแล้วเดินจงกรมขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอได้ดีแล้วจะวิ่งไปทางไหนก็ตามสติจะควบคุมไปเลย จะไม่พลาดจะไม่ล้มในการวิ่งด้วยนี่มีประโยชน์มากนะ มีประโยชน์ในการเดินจงกรมไม่ใช่ไปเดินพุทโธนะ พระพุทธเจ้าสอนให้เดินมีสตินั่งมีสตินอนมีสติทำอย่างไรวิธีทำก็เดินก้าวเอาหลักภาษาไทยใช้ ขวาคือระลึกก่อนขวานี่ได้แก่สติ ย่างไปเป็นสัมปชัญญะปะพะ สติมาสัมปชาโนก็เกิดขึ้นมีสติสัมปชัญญะศีลประกอบด้วย องค์ศีลก็อยู่กับเราชัดเจน นี่ก้าวอย่างนี้รูปนามขันธ์ห้าเป็นอารมณ์จะเห็นได้ชัดไม่ใช่นั่งลืมตาดู ไม่บริกรรม แต่บริกรรมแล้วทิ้งบริกรรมก็เป็นวิปัสสนาไม่อุปาทานยึดมั่น อันนั้นเป็นปไตยลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาก็เกิดขึ้นต่อภายหลังอย่างนี้เป็นต้น
ดังได้ชี้แจงแสดงมาณบัดนี้ขออำนาจบุญกุศลทั้งหลายโปรดประทานพรให้ญาติโยมทุกท่านจงมีความสุขความเจริญโดยทุกนาการ และทุกๆท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนาสารสมบัติจะนึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยการทุกๆท่านณโอกาสบัดนี้เธอ